ให้ฮุกมาจับงูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ งูอยู่บนบ้านเป็นรังเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ
อุ้ยโทรศัพท์เห็นได้เอามาวะ
ตอนนี้ให้ฮุกมาจับงูนะคะ งูเป็นรังเลยค่ะ งูอยู่บนบ้านของคุณพ่อนะคะ บ้านหลังเก่า เราจะกล้าขึ้นไปดูเนี่ย เอาขึ้นไปเลย ระวังมันเด้อมันพุอยู่
มันพุระวังนะนี่เด้อ
ไม่กล้าขึ้นไปดู ดูบนบ้านนะคะ บนบ้านนี่ไม่ได้อยู่นานแล้ว น่าจะเป็น20 ปีแล้วค่ะ สภาพบนบ้าน งูมันน่าจะอยู่บนนี้เต็มแหละ อันนี้คือสภาพบนบ้านนะคะ เฮ้ยขนลุก เมื่อกี้คุกเขาดูเขาบอกว่าเห็นคราบงูเต็มเลย อุ้ยอุ้ยเต็มเลยอะ
ไหนน่ะ
ก็นั่นมันดิ้นมันนั่นน่ะเต็มเลยอะ นั่นน่ะมันไหลไปนู่นแล้วน่ะ อุ้ยมันไหลไปนู่นละ
ได้ไหม
มันไหลไปนู่นแล้วน่ะมันไหลไปนู่นแล้ว
กี่ตัวน่ะ
ไปปล่อยปลา
กดละ
จับได้ทีละตัว
เขียวหน่อย
เขียวน้อย โอ้ยขอให้จะเป็นงูเถอะก็กลัว
เออมีอะไรแข็งๆก็มีเลย
ไม่ไม่น้อยให้ไม่เขายืมไม่สิ
ยืมมาให้แกให้เขายืมใหม่ดิ
ไม่ครับจะได้
เออเอา
ดีมากเลย
อ๋อจับได้แล้วเอาไปปล่อยในถุงแล้วในถุงกระสอบ
ถุง
จับงูนะคะ น้องๆมาจับงู
ใช่นะครับ
ค่ะขึ้นไปดูเลย อันนี้น้องๆมาจับงูให้นะคะ คือปกติแล้วจะอยู่แต่ข้างล่างกัน ข้างบนบนบ้านไม่เคยขึ้นไปอยู่เลย นี่นะคะ งูมันห้อยหัวตรงเตงมาจากห้องตรงนี้นะคะ มันจะห้อยมาจากตรงนี้ ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวน้อง ขึ้นไปบนบ้าน ขึ้นไปดูบนบ้านนะต้องมีกระสอบ เดี๋ยวเขาจะหาวิธีฉีด